คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับ Cardano นะครับ Bitcoin Ethereum นะครับรวมถึงอีกหนึ่ง altcoin ที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับที่ล่าสุดไป partner ร่วมกับทาง Marvel เนาะจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับถ้าเป็นไปได้นะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาในณขณะนี้กันก่อนนะครับตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ 47,000 นะครับ Ethereum 3,400 นะครับ Cardano 2.3 BNB 408 นะครับ XRP 1.07 Solana เริ่มลงมาแล้วนะครับ 147 เนาะก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างแดงอยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับตลาดในคริปโตในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ week นี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือ Ecomi นั่นเองนะครับเติบโตมากว่า 19% นะแล้วก็รองลงมาเป็น IOTA แล้วก็ Avalanche นั่นเองนะสำหรับ Ecomic เนี่ยผมได้พูดไปในตัว Exclusive Content เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ทำในเรื่องเกี่ยวกับพวกมีก่อนหน้านี้ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับNFT นะครับผมที่ไป partner ร่วมกับทาง Marvel นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับทาง Ecomi นะครับเราลองเข้าไปศึกษา ข้อมูลกันเพิ่มเติมเอานะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นที่ทางอังกฤษก่อนเลยแล้วกันนะครับล่าสุดนะทาง PayPal นะครับก็ได้ launch เรียบร้อยแล้วเนาะหรือว่าให้คนเนี่ยสามารถที่จะซื้อ cryptocurrency ต่างๆที่อังกฤษนะผ่านทางแอป PayPal ได้แล้วนั่นเองนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวแล้วกันนะสำหรับทาง PayPal นะครับซึ่งตอนนี้ยังอยู่แค่ที่อังกฤษนะซึ่งในอนาคตผมก็คิดว่าน่าจะขยายไปใน ประเทศอื่นๆได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาก็บอกนะครับผมว่าตอนนี้ลูกค้านะครับที่อังกฤษสามารถจะซื้อขายคริปโตหรือว่าจะโฮก็ได้นะจะเก็บคริปโตเอาไว้ใน PayPal ก็สามารถทำได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับถือว่าค่อนข้างดีงามเนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยโอเคแหละอาจที่จะยังมีเหรียญต่างๆให้เราซื้อได้ไม่ค่อยเยอะมากมายเท่าไหร่นักก็คือตอนนี้มี Bitcoin Ethereum นะครับ Litecoin แล้วก็ Bitcoin Cash นะซึ่งในอนาคตผมก็คิดว่าน่าที่จะมีเพิ่มเติมแล้วกันนะคงจะไม่ได้ <laughs> มีอยู่แค่นี้นะครับผมก็คงจะมีอะไรหลายๆอย่างให้เราได้ซื้อขายแล้วก็ได้ให้เราได้เก็บเผื่อหลายๆคนที่แบบไม่อยากจะไปวุ่นวายกับ Exchange อะไรต่างๆหรือว่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีบัญชี PayPal อยู่แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยสมมติว่า PayPal มันก็ซื้อคริปโตได้เหมือนกันก็อาจจะใช้บัญชีที่เรามีอยู่นี่แหละในการซื้ออะไรแบบนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ใช้งาน PayPal เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยเวลาที่ได้เงินมาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องเอาเงินกลับมาแลกเปลี่ยนอะไรวุ่นวายก็คือโอเคได้เงินจาก PayPal ปุ๊บขายของได้ปุ๊บก็ให้เราสามารถที่จะมาซื้อของมาไม่ใช่ซื้อของนะขออภัยมาซื้อคริปโตได้เลยนั่นเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่ต้องไปยุ่งยากวุ่นวายมีขั้นตอนอะไรที่มันเพิ่มเติมนั่นเองซื้อได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและคิดว่าเงินจากพ่อค้าแม่ค้าต่างๆน่าที่จะไหลมาใน Bitcoin Ethereum Litecoin Bitcoin Cash เพิ่มมากขึ้นนั่นเองแต่ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะว่าจะมีเหรียญอื่นๆให้เราได้ซื้อขายกันมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจากทาง Bitcoin Archive กันบ้างนะครับก็เขาได้เปรียบเทียบกันเนาะสำหรับ Bitcoin ในตอนปี 2017 จนถึงณปัจจุบันในตอนนี้เนาะเปรียบเทียบกับตอนตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปี 2017 ในราคาช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่ากราฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันอยู่พอสมควรนะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวเนาะแต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับไอ้ชาร์ตสี ส้มๆตรงนี้นะครับผมเป็นชาร์ตที่เป็นของปี 2013 จนถึงปี 2017 เนาะแต่ไอ้ชาร์ตสีตรงนี้นะครับก็คือเป็นสีที่เราอยู่ในขณะนี้เนาะก็คือเป็นปี 2017 จนถึงปี 2021 ซึ่งตอนนี้เราอยู่ช่วงประมาณตรงนี้ราคา Bitcoin ประมาณ 47,000 ประมาณช่วงตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็คาดการณ์ว่าถ้ามัน repeat เหตุการณ์ Bitcoin หรือว่าราคามัน repeat หรือว่าทำซ้ำกับตอนปี 2017 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะทำให้ราคา Bitcoin จะไปอยู่ราวๆ 254,000 นะแต่ก็อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ prediction เนาะไม่ได้เป็นข้อมูลอะไรที่แบบอันนี้นะหมายถึงว่าคาดการณ์แล้วกันนะครับก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆวิเคราะห์เพื่อนๆสะดวกใจยังไงก็ลองคิดดูแล้วกันนะหรือว่าเพื่อนๆคิดว่าราคาจะไปเท่าไหร่ยังไงเราลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาสักหน่อยก็ได้นะสำหรับช่วง Q4 หรือว่าปลายปีนี้นะครับรวมถึงนะครับทาง Decent Trader นะครับผมก็จะเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ ให้ข้อมูลหรือว่าให้ข้อมูล research วิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยก็ออกมาพูดถึงว่าราคา Bitcoin เนี่ย เป็นอันนี้เป็น target ต่อไปเนาะก็คือประมาณ 85,000 นะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่เขาวิเคราะห์มาแล้วกันซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่าข้อมูลนี้จะถูกหรือผิดมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ถือว่าทาง Decent Trader ก็คงไม่ใช่เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลสำหรับตัว Decent Trader ดูก็ได้นะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลจากทาง Glassnode นะครับจะสังเกตว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของ Bitcoin เนี่ยที่อยู่ใน Exchange ต่างๆเนี่ย ลดลงอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าลดขนาดนี้นะตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ 13.1% ใน exchange ต่างๆนะครับที่มี Bitcoin อยู่นะถือว่าน้อยมากๆนะครับซึ่งถ้าจะน้อยแบบนี้ต้องย้อนกลับไปตอนประมาณสักช่วงเดือนกุมภาปี 2018 เลยนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีงามมากๆนะครับซึ่งในอนาคตถ้าเทรนด์มันเป็นแบบนี้หรือว่า Bitcoin ใน Exchange เนี่ยมันตกต่ำลงมาต่อเนื่องเนี่ยมันน่าที่จะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ย อาจที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลก่อนหน้านี้เนาะถ้าเทรนด์ของตัวเปอร์เซ็นต์ exchange เปอร์เซ็นต์ Bitcoin ใน exchange ตกต่ำลงแบบเนี้ยจะสังเกตว่าราคาก็เติบโตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองยิ่งถ้าเราเข้าไปดูถ้ามันตกต่ำลงมาเหลือแค่ 6% เหมือนตอนสักช่วงตอนปี 2017 หรือว่าตอนสักช่วง peak 2017 แบบช่วงแบบนี้นะครับผมก็น่าที่จะทำให้ราคา Bitcoin เติบโตเพิ่มมากขึ้นไปได้นั่นเองถ้าเป็นแบบนี้เนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange มันจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆแบบนี้ไหมนะครับอันนี้ก็ไม่มีใครรู้อนาคตเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจจากทาง Glassnode เหมือนกันซึ่งทางคุณ Yan and Jan เนี่ยก็เป็น co-founder Glassnode นะก็เอาข้อมูลนี้มาให้เราได้กับเราได้วิเคราะห์เอาไปพิจารณากันนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเอาไปประกอบการตัดสินใจได้เป็นอย่างดีนะครับก็เราลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับรวมถึงนะครับข้อมูลจากทางคุณวิลไครเมเต้นะจะสังเกตว่าตอนนี้นะครับรายย่อยที่หลายๆคนก็คาดการณ์ว่ารายย่อยเนี่ยหรือว่าถือ Bitcoin ตั้งแต่ น้อยกว่า10 Bitcoin ลงมาเนาะมีการที่ ถือเพิ่มมากขึ้นเป็นกราฟค่อนข้างชันนะครับซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลตรงนี้จะสังเกตว่ามันชันอย่างมีนัยสำคัญเนาะก็คือค่อนข้างเป็นกราฟที่องศาชันเหมือนกันซึ่งถ้าเราดูข้อมูลแบบนี้จะสังเกตว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเป็นช่วงตอนปี 2018 ชันแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนปี 2014 ก็คือชันแบบนี้ซึ่งเวลาที่มัน เกิดกราฟที่มันชันแบบนี้ ก็จะทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตประมาณแบบนี้นั่นเองหรือวิเคราะห์ง่ายๆว่าตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงที่กำลังคลุกรุ่นละกันประมาณนั้นนะอยู่ในช่วงระหว่างตอนช่วงบูรันกำลังที่จะเติบโตขึ้นในปลายปีนี้นะครับในช่วงตรงนี้เนาะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเรายังอยู่ในช่วงกำลังที่จะเป็นขาขึ้นนั่นเองนะอันนี้พิจารณากันเองละกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเราลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของฝั่ง Ethereum กันบ้างนะครับก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้ฝั่ง Bitcoin เลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าดูในส่วนของ Ethereum นะตอนนี้นะครับก็ถือว่าตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาบอกว่ากว่า 1,000 ล้านเหรียญนะมูลค่าของ Ethereum นะครับได้ออกจาก Exchange นะครับเมื่อวานนี้นะฮะเนี่ยถ้าเราสังเกตดูอันนี้มันพุ่งตกลงมาแบบปกติเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะตึ๊ดๆๆอันนี้พุ่งโอ้โหลงมาแบบโอ้โหเยอะแบบมากๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจ มากๆนะครับว่าตอนนี้ Ethereum เอาออกไปทำไมกันนะครับเอาไปทำอะไรเนาะซึ่งก็ไม่มีคนรู้หรอกว่าเอาไปทำอะไรแต่ก็หลายคนก็อาจจะวิเคราะห์ว่าเอาไป ฝากไว้ใน Ethereum 2.0 หรือว่าเอาไปใช้งาน DeFi หรือว่าเอาไปเก็บไว้ใน Cold Wallet อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เราลองพิจารณากันแล้วกันนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจดีไม่น้อยที่ Ethereum ออกไปจาก Exchange อย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่า เหรียญ Ethereum เนี่ยที่อยู่ด้านนอก Exchange เนี่ยไอ้เส้นสีส้มๆตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าเหรียญ Ethereum ที่เอาออกไปจาก Exchange นะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับหมายถึงว่ามันก็สอดคล้องกับข้อมูลจากทาง The Block เนาะว่าโอเค Exchange เหรียญ Ethereum เนี่ยเอาออกไปจาก Exchange เมื่อวานนี้ 30,000 กว่าล้านบาทใช่ไหมก็คือตอนนี้อยู่ที่นอก Exchange เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับราคา Ethereum ที่ตอนนี้ก็กำลังที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นไม่รู้ว่าจะเป็น all time high แบบ 4,000 กว่าสักช่วงเดือน เมษาเดือนเมษอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยเนาะแต่ก็หลายข่าวอย่างเช่นคุณเคที่วูดเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าจะถือ Ethereum ประมาณสัก 40% ถ้าเทียบกับ Bitcoin นะถือว่าเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมถือ Bitcoin 60% Ethereum 40% เขาคงมองเห็นโอกาสอะไรหลายๆอย่างสำหรับ Ethereum นั่นเองนะอันนี้ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลอันนี้จากคุณลาร์กเดวิดน่าจะสังเกตว่า address ประมาณสัก 500,000 กว่า address นะครับผมได้เข้าไปซื้อ Ethereum นะราคาประมาณ 3,400 ถึง 3,500 ช่วงนี้เยอะอยู่พอสมควรนะครับเขาบอกว่า volume ประมาณสัก 10 Ethereum เลยนะ 10 ล้าน Ethereum นะเยอะมากๆนะ 10 ล้าน ETH นะครับถือว่าเยอะมากๆประมาณสัก 580,000 address นะซึ่งมองในอีกแง่หนึ่งมุมว่า support ของราคา Ethereum ในช่วง 3,400 3,500 เนี่ยถือว่าเป็น support ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจว่าต้นทุนของคนของ address ประมาณ 580,000 เนี่ยประมาณ 3,400 3,500 นะครับก็คิดว่าอนาคตราคาเนี่ยน่าที่จะ มีฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งหลายคนก็คาดการณ์ว่าราคาเนี่ยน่าที่จะไปถึง 10,000 ขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับอย่างเช่นคุณลากเดวิดก็บอกว่าราคาเนี่ยมันถูกโปรแกรมเอาไว้แล้วนะครับผมน่าจะประมาณ 10,000 ขึ้นไปนะแต่ถ้าคุณรอพอก็บอกว่า 20,000 นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะผิดใครจะถูกนะครับก็ลองพิจารณาวิเคราะห์กันเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ crypto fee กันบ้างนะครับถ้าเราสังเกตดูนะฮะตอนนี้อันดับ3นะครับคืออะไรฮะ Arbitrum มาแล้วนะครับหรือว่าเป็น Layer 2 ของ Ethereum เนี่ยที่ตอนนี้มาแล้วเนาะซึ่งสามารถที่จะเก็บค่า fee ได้ราวๆสัก 600,000 เหรียญนะครับใน 1 วันที่ผ่านมาเนาะหรือว่าประมาณสัก 12 ล้านบาทใน 1 วันนะฮะถือว่าโอเคแหละอาจจะยังไม่เท่า Binance นะครับผมอาจจะยังไม่เท่า Ethereum เนาะแต่ก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่มาเป็นอันดับ 3 แล้วนั่นเองซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัว TVL นะครับที่ใช้ Arbitrum Bridge นะครับจะถือว่าเติบโตขึ้นแซง AVAX แซง Fantom แซง Solana แล้วนะครับผมถือว่าใหญ่มากๆเนาะซึ่งอันดับหนึ่งก็คือ Polygon นั่นเองซึ่งก็ต้องคือ Polygon เนี่ยถือว่ามานานมากแล้วเนาะแต่ตอนนี้ถือว่า Arbitrum เนี่ยมาแรงจริงๆนะฮะตอนนี้ Bridge เนี่ยมี TVL อยู่ที่ราวๆ1,500,000 1,500 ล้านฮะต้องขออภัย 1,500 ล้านนะถือว่าเป็นการเติบโตที่ใหญ่แล้วก็เยอะมากๆนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะข้อมูล จากทาง Delphi นะครับจะสังเกตว่าในวันที่1นะวันที่ 1 ต้นเดือนนี้นะครับ Arbitrum ยังมีส่วนแชร์อยู่ที่ 0.74 0.47 อยู่เลยนะครับสำหรับ Arbitrum นะแต่ตอนวันที่ 15 เนี่ยเติบโตมาเป็น 32% เนาะถือว่าใหญ่เป็นอันดับ 2 รองจาก Polygon เท่านั้นเองนะครับแซงคู่แข่งอย่าง Avalanche Fantom Solana Harmony อะไรแบบนี้ไปเลยนะก็คิดว่า น่าที่จะเป็นที่ 1 ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงว่า Arbitrum จะเป็นที่ 1 ได้ไหมนะฮะเราลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นที่ 1 ในส่วนของตัว Layer 2 แล้วนะแซง DYDX ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แซงในส่วนของตัว Optimism ไปเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงนะครับทาง Warden Swap ก็ไปเปิดสาขาที่ Arbitrum เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับทาง Warden ได้ไปเปิดสาขาเนี่ยคือสมมติถ้าอนาคตการใช้งาน Arbitrum เนี่ยมันเยอะซึ่งมันเยอะแน่ๆเนาะจะสมมติถ้าใครมา swap ที่ Warden เนี่ยจะสามารถที่จะทำให้ค่าแก๊สหรือว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยประหยัดไปได้กว่า 24%นะถือว่าแจ่มมากๆนะครับผมซึ่งโอเคละเรายังไงเราใช้ Arbitrum เนี่ยยังไงเราต้องซื้อเหรียญอะไรต่างๆอยู่แล้ว ซึ่ง Warden จะสามารถช่วยทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าได้ด้วยนั่นเองหรือพูดอีกแง่หนึ่งมุมว่า เราสามารถที่จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นจากการที่เรามาใช้ Warden นั่นเองนะซึ่งก็จะไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ใช้เลยถูกต้องไหมฮะน่าสนใจดีมากๆนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าตอนนี้นะครับผมเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Warden เนาะก็จะโอเคมีสาขาอยู่ที่ Arbitrum แล้วนะสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนมี Binance มี Polygon ตอนนี้มี Arbitrum นะครับแต่ก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะยังมีเหรียญอะไรให้กับเราได้ซื้อไม่มากเลยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยผมอยากที่จะซื้อเหรียญอะไรต่างๆเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้มีอยู่ไม่กี่สิบเหรียญเองนะฮะ น้อยมากๆเนาะแต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทาง Offchain Lab นะครับหรือว่าทาง เจ้าของ Arbitrum นะครับจะสังเกตว่าเขาบอกเนาะว่าเหรียญต่างๆเนี่ย จะสามารถที่จะขึ้นมาได้ประมาณสักช่วง October วันที่ 22 นี้นั่นเองก็ เดือนหน้านะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่อนาคตเหรียญต่างๆที่เป็น ERC 20 หรือว่าเหรียญต่างๆที่อยู่บน Ethereum เนี่ย จะสามารถที่จะมาให้เราได้ซื้อขายบน Arbitrum ได้ และประเด็นคือเหรียญต่างๆที่อยู่บน Ethereum เนี่ยมันเยอะมากๆ หลายคนก็แบบเฮ้ยอยากจะซื้อเหรียญนี้แต่ไม่รู้จะซื้อยังไงนะครับผมโอเคมันอยู่ใน Ethereum เนาะซึ่งเหรียญต่างๆเหล่านั้นน่ะจะขึ้นมาบน Arbitrum และการที่ขึ้นมาบน Arbitrum เนี่ยทำอะไรฮะทำให้ค่าแก๊สต่างๆเนี่ยมันถูกลงได้เป็น 10 เท่า แล้วก็การทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยมันเร็วถ้าจะเป็น instant เลย ถ้าใครเคยใช้ Ethereum ก็คงกดปุ๊บโดนค่าแก๊สไปพันกว่าบาทอะไรแบบเนี้ยก็คนคงไม่ค่อย happy ใช่ไหมฮะแต่ถ้ามาบน Arbitrum เนี่ยค่าแก๊สถูกแล้วก็เร็วมากๆเนาะก็คิดว่าน่าจะ happy ในเดือนหน้ามากๆเลยนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยทาง e-commerce กันบ้างนะครับก็ล่าสุดถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะเนาะในวันนี้นะครับเติบโตมากว่า 19% เนาะสำหรับทาง e-commerce เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของทาง VeVe นั่นเองซึ่งล่าสุดใน 9 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ไปเป็น partner ร่วมกับทาง The Little Prince นั่นเองนะแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่า The Little Prince เนี่ยคืออะไรนะถ้าใครรู้จักก็ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะดังอยู่แล้วนะครับเขาก็ได้บอกนะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ novel เนาะหรือว่าเป็นนวนิยายที่ค่อนข้างดัง แบบ all time เลยนะอันนี้แต่คือส่วนตัวผมไม่รู้จักนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จักก็ยังไงเราลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ก็ไม่รู้ว่าการ partner กันในครั้งนี้หรือเปล่าที่ทำให้ Ecomi หรือว่า เหรียญ OMI เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลก่อนหน้านี้ทาง VeVe เนี่ยก็ไป partner กับทาง Marvel นะถือว่าไม่เล็กนะฮะใหญ่มากๆนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากว่าในอนาคตเราว่าน่าที่จะได้เห็นทาง Ecomi เนี่ยมีการ partner เพิ่มมากขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆ หรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะแต่ผมคิดว่า VeVe น่าจะเป็นอีกหนึ่งแอปละกันที่ได้รับความนิยมอยู่ค่อนข้างสูงนะครับในการที่จะเอามาเก็บในเรื่องเกี่ยวกับ NFT อะไรต่างๆนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับซึ่งเขาเป็น partner DC ก็เป็น partner นะครับผมแล้วก็Marvel ก็เป็น partner ด้วยนั่นเองนะฮะก็ถือว่านะต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิด หรือว่าถ้าใครอยากจะลองเข้าไปใช้งานตัว VeVe ก็ลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Cardano กันบ้างนะครับ ก็ล่าสุดนะข่าวนะเขาบอกว่าตอนนี้มีอยู่ 2,300 Smart Contract แล้วนะครับที่กำลังที่จะเปิดตัวออกมา แต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้เขาบอกว่ารอสำหรับตัว Time Lock ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยว่าไอ้ Time Lock ที่มันติดอยู่ในขณะนี้ มันคืออะไรนะครับ เขาบอกว่าโอ้โหมี 2,300 เลยนะ ถือว่ามีอีกหลายโปรเจกต์ที่กำลังเขาเรียกว่าอะไรอะรอเขื่อนระเบิดประมาณนั้นหรือว่ารอ Time Lock ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่า Time Lock อันนี้คืออะไรคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเป็นอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่หลายคนคิดว่าน่าจะเป็นตัวเต็งแล้วก็ชาวพูดถึง Ergo Dex อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะตอนนี้เขาก็ทำในเรื่องเกี่ยวกับตัว AMM Dex Contract อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ AMM Dex Bot อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่อไปก็คือเป็น JavaScript Order Book อะไรต่างๆ ตอนนี้ก็อยู่ใน process ที่กำลังทำอยู่เนาะก็ถือว่า ต้องรอติดตามกันดูนะครับผมสำหรับทาง Ergo Dex เนาะรวมถึงนะครับผมที่ทาง YeSwap นะครับก็ตอนนี้มีหน้าตาอะไรให้กับเราได้พอเห็นภาพบ้างบางส่วนนะแต่ก็ยังไม่มีอะไรให้กับเราได้ใช้งานมากมายนักนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าโปรเจกต์ต่างๆ เหล่านี้ ทำออกมาแล้วจะออกมาเป็นยังไง และสิ่งที่สำคัญผมคิดว่าหลายคนน่าจะใจจดใจจ่อเลยว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ time lock อันนี้คืออะไรเนาะก็ยังไงเอาใจช่วยนะครับผมสำหรับแฟนๆ ADA ทั้งหลายว่า จะเป็นยังไง แต่ก็ในณขณะนี้ราคา ADA เนี่ยถือว่าตกอยู่พอสมควรนะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ย ADA เนี่ยน่าที่จะเติบโตขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่ราคามันปรับฐานลงมาอยู่พอสมควรเนาะก็เราลองเอาไปพิจารณากันละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะ support ช่องนี้นะครับกดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟให้กับทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณแทนทีมงานทุกๆ คนเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุน Crypto Dog กันเป็นอย่างดีนะครับจะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันในทุกๆวันนะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีกันนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้เนี่ยคือใครโอเค ก็คือคุณ พีรวัตรนั่นเองนะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อไปให้นะครับยังไงทักเข้ามาที่ LINE @CryptoDog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่ยังไม่ได้เข้าไปสั่งซื้อเสื้อนะอย่าลืมนะครับเข้าไปสั่งได้เลยนะครับเพราะว่ากำลังจะหมดเขตในเร็วๆนี้แล้วนะจะปิดรับออเดอร์ประมาณสักช่วงวันที่25นี้เนาะแล้วก็จะทำการส่ง เสื้อสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะยังไงถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปสั่ง ก็รีบๆเข้าไปสั่งได้ใน Shopee ได้เลยนะครับคิดว่าน่าจะชอบกันนะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับคือไม่มีคำถามอะไรนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวต่างๆหรือว่าข้อมูลต่างๆสำหรับวันนี้ยังไงเราลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะหรือว่าถ้าใครมีอะไรจะเสริมผมเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยเสริมกันมาได้เลยนะเพราะว่าคนที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์เนี่ยจะได้ประโยชน์กันไปนะเหมือนเป็นการไทยช่วยไทยอะไรแบบนี้นะฮะจะได้ข้อมูลเอาไปประกอบการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างเนาะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในกรณีของคนที่เข้ามาอ่านข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้คิดว่าน่าจะชอบกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ